โยมันปลาหมูแม่กลัวเลย จริง
พ่อมึงไปไหนแล้ว
ไปบ้านแม่ไม้แม่ไม่จะรู้ว่าพ่อมาก้อนแกป่านหน่วยเป็นหน่วยรู้เองแล้วนะบ้านแม่ไม้นะ พ่อแกทำให้โจ้กับแม่ไม้กันนะ
ทำไมได้ ทำไรกับแม่ไม้ตัวเดียวมึงคอยเล่าให้พ่อมึงมาเดี๋ยวมึงเล่านะตัวเดียวกูเหลือร่วมมันออกสักที ให้พ่อมึงมาเดี๋ยวมึงเล่าตัวเดียวใจ รำคาญแม่เอ้ยได้รู้ได้พ่ออยู่กันไม่มีความหมาย มันไม่อยากรู้ว่าอยู่เพื่อกินเพื่อตอนเดียวให้พ่อมึงมาพอพ่อมึงมาตัวเดียวมึงเล่าเลย ได้รู้สักทีวันนี้
มาโนไปมาโนมา ม่อนก็ยังเป่ามายัง
ไม่ตายห้องที่เอ้ยเปรต รู้จักเวลามั้งไอ้ครับกลับบ้านนึง กี่วันแล้วที่ไปเที่ยวไม่รู้จักที่รู้เรื่องมากาแช่กาดำกาควายอยู่หน้าที่สุขที่สุขยังหน้าที่เมียทำให้ไม่เกิดในพุทธรานะ
โอ้ อยากแก้แรงตา แม่มเรามาถึงรับการบ้านไม่ตัดเลย
รำคาญนักหน้าเดี๋ยวแต่ไม่เปรตเลยนักหน้า รู้ว่าหนักหน้านะ ตุบตายห้องแม่กูด่าละ
โอ้ยเลย
ทำหน้าที่พ่อมึงเกิดได้เหลือมาไม่ตายห้อง ขาพ่อรถมึงเกิดพ่อนักเรียนไหมขาเจมึงเกิดเชี่ยมังไหมอยู่กับกูอะ ทำได้ไม่มีความหมายอยู่ทำเพลอะไรมาได้อะ ไอ้ตายห้อง
ไอ้เจ๋งมันโซ่กับเมียวะ ที่ยืนอย่างนั้นไม่ใช่ว่ากลัวตั้งสมาธิเดี๋ยวมันชัดเป่งเป่งเป่ง มึงไม่ต้องย้อนนะนู่นเลยกวนเหมือนกู ตึงย้อนก็มากขึ้นห้อง กูโจ้มึงไม่ต้องย้อนกูจัดน่ะแล้ว มึงเลยแต่ตัวตันให้เมียกู โจมตาหยัดแม่ไม่ใจตบโต๊ะอ้วมตาอิด นายเมียร้อย
รำคาญแม่เอ้ยไอ้บ้านนี่ละเมื่อในการบ้านไม่ทำมาเถอะ เดี๋ยวนักหน้าพรำเหลืองเบลอ รำคาญ ไปได้แล้วต่อเดียว
แม่
กลางคืนเดี๋ยวเดินเดินทำเพลได้มั้งอะ ไม่รู้จักอีนอนกลางคืนไปทำไรอะกับพวกวัยรุ่น
ไปตะกูดหล่อแม็ก
ทำไมได้มั้ง
ต้มต้ม
เล็กไอ้เปรตนะ กลางคืนไปเดี๋ยวเดินไอ้เปลวไปเดินทำมามั้งเออ
เอากี่เต่าเลย ต้มต้มร้อยนาย
รำคาญแม่เอ้ยพอลุงมุนพ่อชอบเล่นไหมไม่ได้เดี๋ยวเดิน พี่ร้องให้ตายอะกินก็ไม่ได้เต่าชอบ รอแม่กับมึงไปคูด แม่เอ้ย
ก็ตัง20
ก็พอมึงแล้ว
ก็ตัง20ก็แม่มึง แม่20
ก็พอมึง
แล้วก็ใกล้ยังไงนะ ตายเดี๋ยวว่าก็ต้องเป็นโลกไอ้โบ้เพลงนี้ ลูกไม่มีความสุข ไม่เคยเอ็นดูลูก อีแม่เปรตได้พ่อผี ไม่เคยเอ็นดูลูก มึงเคยแลไหมไอ้เด้อ ลูกเพื่อนก็ไปโรงเรียนเก้ควีโน่ แม่กูไปโรงเรียนเดินกรดปีโป้ไป มันห่างเหินแตกต่างกันนั่นเลย ไม่ต้องร้องนี่ ยายตายังร้องแต่ ร้อยร้อยเท่งร้องมันหมูตั้งขี้ไม่ออก ก็เมียก็ไม่ได้ กูเหลาเลยจ้อเลย แม่
พ่อมึงไปทำไรกับแม่ม่ายมึงเล่ามา เล่ามาให้จบ
อะไรเลย
เล่ามา พ่อมึงไปทำไรกับแม่ม่าย